อีกหนึ่งตำนาน ในค่ำคืนหนึ่ง ท้องฟ้าดำมืด ก็กลับมีแสงสว่างจ้า มันมีบางอย่าง จากอวกาศ หรือจากฟากฟ้าไกลโพ้น ตกสู่พื้นโลก และแล้วร่องรอย ของสิ่งนั้น ทำให้เกิดหลุม ขนาดใหญ่ และภายในหลุมนั้น ก็มี
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ เรื่องเล่าคนชาวสวน บอกว่าวันนี้เกาะกระแสภาษาเทพกับหอยทับปิดกันหน่อยครับ
ว่ากันว่า ของขลังชนิดนี้ สามารถ ป้องกันภัยอันตราย จากภัยต่างๆที่เกี่ยวกับอาวุธ เมื่อเรา ไปจับถูกสิ่งนี้ขึ้นมา เราก็จะพูด
Oh no.
เฮ้ย ทำไทยบาโดนเกวะ บอกว่าเกาะกระแสนะครับ เกาะกระแสดังนะ อะไรสื่อภาษาเทพเหรอโอ้โห ว่ากันไปนะครับ ส่วนสิ่งนะที่ผม นำมานะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ นี่ก็คือ หอยทับปิดนะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องของความเชื่อนะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ คนสมัยก่อนหรือว่าคนที่ เขาเชื่อไปทางสาย ไสยศาสตร์นะครับนะ ก็บอกว่าหอยทับปิดเนี่ย มันมี นะสรรพคุณนะ หรือว่ามี ความขลังในเรื่องของ เรื่องของการป้องกันตัวนะครับ ในเรื่องของตรัสราวุธนะครับนะ อันเนี้ยผมไปเจอตอนที่ แน่นอนครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สักเกือบยี่สิบปีได้แล้วนะที่สมัยจตุคามรามเทพดังนะครับพี่น้องครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของขลังต่างๆนะครับ ก็จะมีความโด่งดังนะแล้วก็ค้นหากันนะตามความเชื่อนะคนที่ ชอบนะผมก็หนึ่งในนั้นครับ ก็มีทีมงานกันสักประมาณ สี่ห้าคนนะครับ เดินทางกันไปนะค้นหากันไปสิ่งของเหล่านี้ครับ อันนี้ไปพบที่ บริเวณ คือ มันมันเหมือนกับสุสานหอยครับ ลักษณะพื้นที่นะมันเป็นภูเขาหินนะครับเป็นภูเขาหิน แล้วก็ มีภูเขาเนี่ยอยู่เป็นแถวเรียงรายไปเลยครับ แต่ละลูกเนี่ยภูเขาแต่ละลูกก็จะมีโพรงถ้ำก็จะมีอะไรต่างๆอยู่นะครับ ซึ่ง
ก็ควานหานะครับควานหาสิ่งเหล่านี้ครับ ผมก็เดินไปเจอนะฮะ อยู่ที่บริเวณที่เป็น เป็นหน้าผาหินนะครับนะ ประมาณว่าเกาะติดอยู่นะเกาะติดอยู่ ก็ต้องก็ต้องใช้ พวกเครื่องไม้เครื่องมือที่นำไปนะพวกสิ่วพวกอะไรอย่างเงี้ยครับนะคือคือ ปาเครื่องมือกันไปด้วยนะครับนะตอนที่เราไปหาหากองกลังนะครับนะในความเชื่อในในตอนนั้นนะครับ ผมก็ได้ใช้ สิ่วนะสกัดออกมานะครับคือมันติดอยู่กับผนังผนังของ ของภูเขานะที่มันเป็นหินปูนนะครับ แล้วก็ที่ที่มันฝังตัวอยู่ในในเนื้อหินก็มีนะครับ อันนั้นนะมันเอาออกมาไม่ได้นะครับแต่อันเนี้ยมันมันโผล่อยู่นะผมก็เลยสกัดออกนะครับ ถ้าเป็นตามความเชื่อก็บอกว่ามันเป็น ของที่ของดีในธรรมชาติ ที่เรียกว่าของตนสิทธิ์นะผมกล่าวถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ ตนสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ที่ก็บอกว่ามันมีความขลังของมันอยู่แล้วในตัวนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นำไป ปลุกเสกหรือว่า ไอ้ ไกลทำพิธีอะไรนะครับมันก็มีความเข้มขลังของมันอยู่แล้วในตัวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย มีครูบาอาจารย์นะครับ ก็สามารถจะ พาไปนะปลุกเสกเพิ่มเติมอันนี้ได้นะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับพี่น้องครับ หอยทับปิด นะครับ ทีนี้เรามาดู ในเรื่องของวิทยาศาสตร์กันสักหน่อยนะครับ ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า นี่ก็คือ ฟอสซิลชนิดหนึ่งนะครับ ฟอสซิล คือในแหล่งที่ผมไปเจอเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับแต่ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะมันก็ไม่รู้เวลาเท่าไหร่นะครับนะ ในบริเวณย่านที่ผมไปเจอพวกเนี้ย มันก็คงจะเคยเป็นทะเล อาจจะเป็นทะเลน้ำตื้นอย่างนี้ครับนะ ก็อย่างที่เรารู้นะถ้าใครเรียนมาทาง เกี่ยวกับ ภาค ภาคพื้นดินหรือว่าใครเรียนมาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโบราณคดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่า เมื่อก่อนน่ะก็บอก ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็เป็นทะเลนะครับ ก่อนที่วันเวลามันจะ ทำให้น้ำเนี่ยค่อยอดหายไปนะครับซึ่งก็ปรากฏพวกเปลือกหอยพวกนี้ครับอยู่เต็มไปหมดนะครับ นั่นก็แสดงว่าไม่แน่นะเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะไม่รู้เท่าไหร่นะครับก็อาจจะ เคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับแล้วก็เนี่ย มันก็คือฟอสซิลชนิดหนึ่งนะอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีอายุ อานามสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือพูดง่ายว่าด้านในเนี่ยมันก็มี มันมีเป็นเหมือนหินนะนะเหมือนหิน บรรจุตัวกันอยู่นะ แต่มันยังคงรูปร่างของความเป็น เปลือกหอยอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามันมีลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่ามันคงใช้เวลามานานนะนะ ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับนะหลายหลายชนิดก็อาจจะย่อยสลายไปนะเป็น อ่า เป็นดินเป็นหินแบบมันมองไม่ออกนะว่ามันเป็นเปลือกหอยแต่เนี้ย มันก็ยังคงรูปความเป็น เป็นตัวหอยอยู่นะครับ ทีนี้ ส่วนต่างๆมันก็ มันมองไม่เห็นร่องรอย ที่เป็นโพรงของ ของหอยแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นหินไปแล้วอ่ะ ก็เลยเรียกว่า หอยทับปิดนะทางด้านความเชื่อ แต่ถ้าเป็น วิทยาศาสตร์นะครับเขาก็บอกว่านี่คือฟอสซิลอย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ อ่า playlist หนึ่งของผมที่ทำเอาไว้นะคือเรื่องเล่าคนชาวสวนนะครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆนะอาจจะมีเกี่ยวกับความเชื่อบ้าง สักนิดสักหน่อยหรือว่าเรื่องของการเดินป่า และไปเจอกับสิ่งต่างๆนะครับ ตั้งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงจากผมเองแล้วก็จาก ลุงป้านาหรือว่าครูบาอาจารย์นะที่เคยเป็นปราณมาก่อน เล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวผมก็จะ นำมาหยิบยกมานำมาเล่าให้พี่น้องฟังกันนะครับเพื่อ สนุกนะหรือว่าเป็นความรู้ความบันเทิงกันอีกรูปแบบหนึ่งนะในช่องของผมนะ playlist นี้ เรื่องเล่าคนชาวสวนนะครับฝากก็ได้พี่น้องครับ นอกจากว่าจะมีเกี่ยวกับสวนยางหรือว่า เรื่องราวที่ทำสวนต่างๆนะก็จะมี playlist นี้นะฝากก็ได้ไว้ไว้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ครับนะ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ